ตัวที่เล่นถามว่ามันจะเป็น selective ของของ sector หลัก ค้าปลีกเลือกตัวเดียวคือ ซี พี โอ
ค่ะ
ไฟฟ้าเลือกตัวเดียวคือ Gulf Energy
อือฮึ
ลง ธนาคารเลือกจริงๆหลายตัว แต่ว่าตัวชอบสุดจะเป็น เอส ซี บี
อือฮึ
อืม
นะครับปตท Advance
อือฮึ
เอ่อ บี ดี เอ็ม เอส ประมาณนี้ แล้วก็จริงๆก็น่าจะแถม True ไปด้วยครับ แถม True เรื่อง Earning ออกมาดี ชัดเจนมากเนี่ยมันมาเป็นตอนๆ ไม่ใช่มาเป็นตอนๆ มาเป็นตัวๆ
ค่ะ
มาเป็นตัวๆแบบนี้แหละที่ผมพูดชื่อทั้งหมดนะครับ
อืม
วันนี้จริงๆ ถ้าใครไปดูในมุมกลยุทธ์ผม ผมแนะนำให้ขายทำกำไร แต่ว่าผมจะมีคำอธิบายอยู่แล้วว่าคำว่าขายของผมเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าผมไปแนะนำให้ซื้อมาตั้งแต่ตอน panic sell ครับ
อ๋อ
ในสี่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ขายไปก่อนแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพอกลับมาเปิดเทรดสิบสี่ เรามาลุยกันใหม่
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับ นี่แหละจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวที่ผมชอบนั่นแหละแต่ว่าเราพอขึ้นมาก็ขายไปแล้วแล้วก็มันเป็นกลยุทธ์ครับ ขายไปเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อือฮึ อืม